ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ตามกันต่อครับ กับหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 15 ตุลาคม พ.ศ. 2568 ครับ สำหรับหวยลาวพัฒนางวดที่แล้วเนาะครับเนาะ วันที่ 13 เด่น 4 6 9 4 6 9 เด่นสองตัวมาหนึ่งตัว เด่น 4 กับ 9 วิ่ง 9 ตัวเดียวครับ วิ่ง 9 ตัวเดียว ส่วนเลขหลักหน่วยก็มี 2 3 4 8 9 0 ครับ เลขจับคู่ก็มี 2 4 2 9 6 9 4 9 2 8 4 8 6 8 0 4 ครับ ชุดเด่นชุดเน้นชุดฟันธงเนาะครับเนาะ เด่น 2 9 4 9 6 9 2 4 ครับ ปรากฏว่าเลขออก ออกข้างบน 56 ครับ ออกข้างล่าง 94 ครับ นี่ครับ เข้า 94 ครับ เข้า 94 เข้าคู่โต๊ดครับ 94 ครับ คู่นี้ครับ ส่วนเลขวิ่ง 9 เข้าเลขวิ่ง 9 เนาะครับเนาะ เด่น 4 กับ 9 มาทั้งสองตัวครับ เด่น 4 กับ 9 มาทั้งสองตัว ครับ วันนี้ก็มาตามกันต่อครับ ว่ามันสิเข้าหรือมันสิหลุดเนาะครับเนาะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเด้อครับ พ่อแม่พี่น้องครับ พิจารณาเอาเองเนาะครับเนาะ บ่มีผู้ใดฮู้ บ่มีผู้ใดเห็นเนาะครับ ว่าเลขสิออกอีหยังเนาะครับเนาะ พิจารณาเอาเอง คันมักคันชอบครับ กดติดตามเนาะครับ กดไลค์กดแชร์ครับ ก็มาเบิ่งกันต่อเลยครับ สำหรับหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 15 ตุลาคม พ.ศ. 2568 ครับ ครับ เข้ามาเบิ่งกันเลยครับ ลาวพัฒนา ประจำงวดวันที่ 15 ตุลาคม พ.ศ. 2568 ครับ เอารับเงินหวยลาวก่อนแล้วก็ไปเล่นหวยไทยต่อเนาะครับเนาะ เด่นบน เด่นบนกันล่างเด้อครับ เด่นบนกันล่างครับ 0 4 9 ครับ 049ครับ เด่น0กับ9ด้วยครับ เด่น0กับ9ครับ049เด่น0กับ9ครับ วันนี้วิ่งเก้าคือเก่าได้ครับ เด็กมันส้นเด็กเก่าบ่ฮู้ว่าสิมาหรือบ่มากับบ่ฮู้นำเด้อครับ วิ่งเก้า มาล่างแล้วอาจสิมาบนก็ได้ครับเพราะว่ามัน ส้นที่เลขเก่าเนาะครับเนาะ049สำหรับเลขหลักหน่วยครับ หลักหน่วยครับ สำหรับเลขหลักหน่วยเด่น3 4 5 9 0 1 3 4 5 9 0 1ครับ มีเจ็บไก่สิไปแล้ว ครับ 3 4 5 9 0 1มาลักหน่วยครับเพื่อกันมาน้ำกันทั้ง10ทั้งหน่วยเนาะครับเนาะ ส่วนเลขจับคู่ครับ20ครับ 30 20 30 49 24ครับ 49 24 34ครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 34 59 ครับ 59 09 09 19 ครับ 29 29 39 69 79 ครับ 79 ครับ เด่น 20 ครับ 20 30 49 34 59 09 19 29 39 ครับ เด่นครับ 09 29 19 1 2 3 ก็ 39 59 ครับ เขียนตัวใหญ่หลายเด้อบ่พอครับ ครับ นี่ครับ เด่นสี่ห้าคู่ครับ เด่นห้าคู่นี้นะครับ เด่นห้าคู่นี้ครับ สำหรับหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 15 ตุลาคม พ.ศ. 2568 ครับ เด่น 0 4 9 ครับ เด่น 0 4 9 เด่น 2 ตัวมา 1 ตัว เด่น 0 กับ 9 วิ่ง 9 ตัวเดียวครับ วิ่ง 9 ตัวเดียว ส่วนเลขหลักหน่วยก็มี 3 4 5 9 0 1 ครับ 3 4 5 9 0 1 สำหรับเลขจับคู่นะครับเนาะ 2 0 3 0 4 9 2 4 3 4 5 9 0 9 1 9 2 9 3 9 6 9 และ 79 ครับ ชุดเด่นชุดเน้นชุดฟันธงเนาะครับเนาะ ชุดที่ตัด ชุดเด่นมาตัดแล้ว เหลืออยู่ 09 29 19 39 59 ครับ ห้าคู่ครับ ห้าคู่ วันนี้ตัดได้ห้าคู่ครับ สำหรับเลขก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเด้อครับ ขอพ่อแม่พี่น้องที่ทุกคนจงพิจารณาญาณในการรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องสิน พารวย เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อๆ ไปเนาะครับเนาะ เบิ่งคลิปบ่ข้ามโฆษณา เบิ่งคลิปบ่ข้ามโฆษณา เพื่อเป็นการสนับสนุนทางช่องเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกคน จงโชคดีเด้อครับ สวัสดีครับ